นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาแถว เยาวราชในช่วงกลางวันนะครับ จะมาตามหาร้านยาร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านยาธรรมดาทั่วๆไปนะครับ วันนี้ผมจะพามาร้านชื่อว่าร้านเจ้ากรมเป๋อเป็นร้านสมุนไพรโบราณครับ ร้านยานี้เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
ปีนี้ปีที่130ของเราเนี่ยมีเยอะที่สุดแล้วล่ะพวกสมุนไพรอ่ะ อย่างยาหอมอันเนี้ย กินเวลาจิตใจฟุ้งซ่าน
ช่วงนี้ร้อนครับฟุ้งซ่านง่าย จากร้านเจ้ากรมเปิดนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่แถวๆสี่แยกคอกวัว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับบ้านยาหอมนะครับ บ้านของหมอยา5แผ่นดิน
ผมมีวัตถุประสงค์หลักๆ คืออยากจะต่อยอดมรดกของตระกูลบุญยรัตเวชผมเป็นทายาทรุ่นที่ 5 แล้วเรารู้สึกว่าภูมิปัญญาไทยดีอะทำไมเด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่ามันไม่ดีหรือมันเชยมันรู้สึกมันไม่เข้ากับวิถีชีวิตเขาเราก็อยากเอามรดกของบรรพบุรุษเนี่ยมาต่อยอดให้เป็นแบรนด์ แต่เป็นแบรนด์สำหรับคนปัจจุบัน แต่ตอนนี้ถ้าเราไม่เข้าใจแก่นของภูมิปัญญาไทยแล้วเรามาต่อยอดผิดๆอันนี้ไม่ได้นะผู้ใหญ่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะเพี้ยนไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้จริงถ้าเราจะมาประยุกต์ต้องประยุกต์ให้เป็นว่านี่คือ ความดีงามคุณค่าของไทยอันหนึ่ง
ถ้าพูดถึงสมุนไพรไทยหรือยาไทยในความรู้สึกของคนรุ่นผมเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าห่างไกลจากความเข้าใจเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าปกติเวลาเราไม่สบายเราก็แค่ไปโรงพยาบาลหรือไปหาร้านขายยาแผนปัจจุบันกินแต่เราจะมารู้จักกันจริงๆก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาที่หลายๆหน่วยงานแล้วก็หลายๆคนหันมาใช้ยาไทยของเราอย่างฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษาอาการโควิดนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากจะรู้จักกับสมุนไพรไทยให้มากขึ้นครับ
พวกหนุ่มๆสาวๆไม่มีใครมาทำหรอกยุ่งยาก แค่ต้มเขาก็ยี้แล้วเขาชอบสะดวกสบายเด็กรุ่นใหม่อะ นอกจาก เขาไม่หายจากทางนู้นเขาถึงจะมาลองทางนี้แต่พวกที่ว่ายุ่งกับสมุนไพรเก่าๆเนี่ย ที่หายมาเยอะแล้วอันเนี้ย เขาจะไม่เปลี่ยนไปที่อื่นแล้วเขาจะอยู่แค่สมุนไพรได้ไม่ได้เขาก็ต้องลองก่อนส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้จะเกิดจากการแพ้ยา แผนปัจจุบันมา แล้วบางคนแพ้รุนแรงก็เข็ดอะ
สมุนไพรไทยกับยาปัจจุบันมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงบ้างอะครับ
มันต่างกันแน่นอนครับเพราะว่ายาสมุนไพรไทยเนี่ย เราทำมาจากธรรมชาติทั้งนั้นคำว่าแพ้เนี่ยแทบจะไม่มีแต่นี้ สมุนไพรที่เกิดจากธรรมชาติมันมักจะต้องใช้เวลาหน่อยในการรักษาไม่เหมือนอย่าง ยาแผนปัจจุบันเนี่ย เขาก็เอาสมุนไพรนี่เรามาสกัดอีกที
ครับ ก็คือเอาสมุนไพรมาทำเป็นยาปัจจุบัน
เอามาสกัดให้มันเข้มข้นขึ้นมากๆอย่างพวกพาราพวกอะไรเนี่ย กินเม็ดเดียวหายปวดหัว แต่สมุนไพรไทยไม่อย่างนั้นอย่าปวดกล้ามเนื้ออะไรต้องกิน 3-4 วันขึ้นไปละหม้อก็กิน 10 วัน
ก็คือเหมือนจะให้ค่อยๆรักษาตัวเองไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ด้วย
ร้านยานี่เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
ปีนี้ปีที่130เจ้ากรมเป๋อเนี่ยสมัยกลางรัชกาลที่5ท่านเป็นมัคทายกของวัดจักรวรรดิ
ก็คือวัดตรงนี้เลยเหรอครับ
วัดนี้เลยล่ะหลวงปู่มาเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้
ครับ
ท่านก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรเยอะมากท่านก็ให้เจ้ากรมเป๋อเนี่ยเรียนจากท่านอีกทีจนกระทั่งวันหนึ่งท่านอายุมากแล้วตอนนั้นสัก80ได้มั้งท่านก็บอกว่า เจ้ากรมเป๋อเนี่ยควรจะมีอะไรทำถ้าท่านไม่อยู่แล้วอ่ะก็เลย ให้เช่าที่อันนี้ตั้งแต่นั้นมาก็เนี่ยมาได้เรื่อยๆแล้วก็อยู่กันมาได้เรื่อย
จนมาถึงรุ่นสี่
ๆรุ่นที่4ผมเป็นเหลนละ
เปิดมา130ปีแล้วพอมันมีเหมือนยาแผนปัจจุบันเขาเข้ามาอย่างเงี้ยครับร้านยาแผนโบราณมันได้รับผลกระทบเยอะไหมมี
ไม่ได้รับเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็คือ
ของเรายังไงก็ยังอย่างนั้น
เหมือนเขารักษาคนละแนวทางอย่างนี้ใช่ไหม
คนละแนวทางและคนละเรื่องกันเลยคนที่ต้องการไวๆสะดวกสบายเขาก็ไปแผนปัจจุบัน
อ๋อ อืม
คนที่เขาเชื่อมั่นในของโบราณ แล้วหายจริง
ครับ
ใช้เวลาหน่อยเนี่ยเขาก็ต้องเลือกเอาว่าเอาอย่างไงของเราเนี่ยยาชนิดนึงเนี่ยบางทีมีสมุนไพรอย่างนั้นตั้ง
เหมือน
20-30 อย่างซึ่งเราเอาอย่างอื่นเข้ามารวมกันให้รักษาคลุมมันไปเรามีตัวยาทั้งหมด800กว่าชนิดส่วนมากคนไข้เนี่ยเขาจะมาเล่าอาการเราฟัง
อืม
แล้วเราจะจัดยาให้ ซึ่งเรามีอยู่แล้วประมาณ70 ตำราที่เราทำไว้เขามาปั๊บเรา
อืม อืม
เล่าอาการเราฟังแล้วก็จัดยาให้เขาได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องอะไร
อันนี้คือกำลังทำอะไรกันนะครับ
ก็นี่เขาก็คัดของที่เราสั่ง มาเป็นกระสอบต้องมาคัดเพื่อจะเอาไอ้เศษนู่นเศษนี่ออกทีก็มีก้านไม้อะไรปนมา
อืม อืม
เราก็ต้องมาคัดอีกที
ก็คือใช้เอาแค่ส่วนที่เราใช้ได้มา
ใช่ใช่แล้วก็ทางนู้นก็มีแผนกทำยาคนไข้มาปรึกษาแล้วเราก็วินิจฉัยโรคแล้วเราก็
อืม
ให้ยาจัดยาก็ได้เลยเอาเรียงอยู่ข้างนอกอ่ะเป็นห่อ
อ๋อ
ไอ้ในตู้นั้นยาที่เขามีตำรามาว่ามีอะไรบ้างอะไรหนักเท่าไหร่ แล้วเราก็ ให้แผนกนู้นทำแล้วข้างบนยาทั้งนั้นที่เห็นเป็นกระป๋องเป็นลิ้นชัก ยาทั้งนั้น
ดอกไม้ก็เป็นยาเหรอครับ
โอ้ดอกไม้นี่ยาเยอะมากดอกไม้บัวหลวงมะลิพิกุลบุญนาคสารพี เป็นยาบำรุงหัวใจโดยตรงเลยบำรุงสมองบำรุงหัวใจเป็นยาทั้งนั้น
อืม
ที่กินแล้วตายก็เป็นยาคุณต้องรู้จักใช้มัน
สมุนไพรพวกเนี้ยครับเราไปหามาจากไหนอะฮะ
เรามีคนเข้ามาส่งมีหลายสิบเจ้าพวกอบเชยอะไรเนี่ยหมดแล้วที่เขาปอกเอาเปลือกมา
ที่ไทยไม่มีเลย
ไม่มีแล้วมาจากอินโดมาเลนู่นเพราะว่าของพวกเนี้ย ของเราเล่นลอกมาจนหมด
หมดแล้ว <chuckles>
ตอนเนี้ย ที่สั่งได้ก็คือจากอินเดียกับจีน
พวกสมุนไพรของเราอะครับมันมีอะไรที่มันเริ่มหมดไปบ้างแล้ว
ก็คำว่าไม่มีเลยยังตอบไม่ได้แต่ว่าที่มันหาไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็มีหลายหลายสิบอย่างเหมือนกัน
อืม
ก็ตอนพระเทพเสด็จมาที่เนี่ยท่านก็มาขอให้ช่วยจดไอ้ตัวยาที่มันกำลังจะสูญพันธุ์เพราะว่าท่านไปหาปลูกไว้ที่จันทบุรีกับที่กาญจนบุรีเก็บไปได้สัก60-70 ชนิดอะแล้วก็ถวายท่านไป
อืม
แล้วท่านก็ให้ทางป่าไม้อะ ไปหามาปลูก
ในประเทศไทยเรามีพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยตั้งแต่พ.ศ. 2542 นะครับเพื่อเป็นการคุ้มครองและส่งเสริมให้เอกชนชุมชนและองค์กรต่างๆเห็นถึงคุณค่าของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนครับ
พวกนี้เป็นของกระจุกกระจิกซึ่ง
อ๋อ
คนก็มาซื้ออย่างไอ้เนี่ย พวกแก้ร้อนในทั้งนั้นล่ะ
ครับ
นะ อย่างมะตูมเลย
อันนี้คือเหมือนซื้อไปชงน้ำดื่มธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหม
ชงน้ำกินแก้ร้อนใน
แล้วถ้าเกิดที่คุณลุงบอกว่ารักษาเอาไว้รักษาครับมันคือ
อย่าง รักษาเป็นยาหม้อนะที่เห็นตั้งอยู่นะทั้งหมดนะอันนั้นต้องเราวิเคราะห์โรคก่อน
เป็นยาหม้อตรงนั้น ครับ
แล้วเราถึงให้จัดให้ว่าควรจะกินยาอะไร นะอย่างอันนี้ก็ยาระบาย
ครับ
อันนี้ใบมะขามแขก อันนี้ฝักมะขามแขกก็เป็นยาระบาย
ใบกับฝักก็คือยาคนละอย่างก็
ยาระบายทั้งคู่แต่อันนี้ระบายแรงกว่าเยอะ
อ๋อ อันนี้ผมเคยเห็นหญ้าหวานที่เขาเอามาใส่ขนมหรือเปล่าครับ
อย่าง นี่ละยาหวานอันนี้มัน
แทนน้ำตาล <chuckles>
สำหรับคนเป็นโรคเบาหวานทานแทนน้ำตาลโดยไม่มีกลูโคส เพราะน้ำตาลกลูโคสมันเยอะทำให้เกิด
อืม
โรคเบาหวานได้แต่นี่ไม่เป็น
ครับ
ของเราเนี่ยมีเยอะที่สุดแล้วล่ะสมุนไพรอ่ะสมุนไพรตอนนี้มาทางใต้ก็เยอะ
ครับ
เพราะอากาศเขาชื้น
อืม
เพราะฝน
ก็คือเหมือนปลูกขึ้นง่ายอะไรอย่างงี้อ้า
อะไรก็ขึ นแบบธรรมชาติเลยจริงๆแล้วเนี่ย เสียดายที่ประเทศเราไม่มีงบทางด้านนี้สมุนไพรของเราเยอะเลยพวกญี่ปุ่นก็มีคนจีนทางฮ่องกงสิงคโปร์ เขาก็มาขอดูกิจการของผมนะแล้วเขาก็รู้ศึกษามาแล้วว่า สิ่งไหนทำอะไรได้บ้าง เขาจะเอาไปศึกษาจะไปสกัดผมให้ผมไม่หวงหรอกให้เขาไปเพราะว่าถ้ามันสำเร็จออกมามัน เราใช้กันทั่วโลก30 กว่าชนิดอยู่ข้างหน้าที่อยู่ในโหล นั่นล่ะ
อ๋อ
คือยาสามัญประจำบ้านเช่นยาไข้หวัดยาแก้ร้อนในปากเป็นแผลลิ้นเป็นแผลยาลมวิงเวียนเมารถเมาเรือ ยาเกี่ยวกับว่ากระเพาะลำไส้ปั่นป่วนพวกยาคุมธาตุพวกยาอะไรพวกนั้นอ่ะนี่สำหรับเด็กก็มี ยาซางเด็กอ่อนสำหรับเด็กเป็นไข้หวัดแล้วก็ยาซางเม็ดแดงกับเด็กโตหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะ
ครับ
ตอนนี้เลิกทำไป 3-4 อย่างแล้วมันไม่มีวัตถุดิบ
อ๋อ
อย่างนั้นเนี่ยยาเขียว โบราณเนี่ยเขาไว้ตอนนี้ไม่ใช่โบราณตอนนี้ก็ยังใช้แก้โรคอีสุกอีใส
ครับ
หัด ชั้นหนึ่ง
แล้วพวกยาหอมเขาใช้ทำอะไรกันนะ
ยาหอมมันมีหลายอย่าง
ผมเห็นยายชอบ
อย่างยาหอมมันเนี่ย
หากัน
กินเวลาจิตใจฟุ้งซ่าน
คือ
เวลาจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นจะต้องชนิดนี้นะ
เออ
ชนิดอื่นไม่ได้ อย่างอันนี้ยาหอมก็แก้ โรคเกี่ยวกับพวกกระเพาะลำไส้นะพวกท้องอืดท้องขึ้นอันนี้ก็เป็นยาคุมธาตุธาตุแปรปรวนปั่นป่วน
ธาตุนี่คือหมายถึงแบบ
ท้องเสีย ท้อง
ข้างในเหรอครับ
ควบคุมอันนี้ก็ เป็นยาชงน้ำเนี่ยแก้คล้ายๆกับอันนี้แต่อ่อนกว่า อันนี้ชงทานเหมือนน้ำยาอุทัยอ่ะแก้ร้อนใน
แก้ร้อนในได้
ส่วนอันนี้แก้ไอเราไปทำเป็นเม็ดเป็นหลอดนั่นก็มีอันนี้ไปใส่มะนาวเกลือ แล้วปั้นเป็นเม็ด อันนี้แก้ไอ เนี่ยอันนี้ยาเนี่ยแก้ ไอ้นั่นดีมากเลย เวลาร้อนในแล้วปากเป็นแผลลิ้นเป็นแผล
ครับ
ไม่เกิน3 วันรับรอง
คือป้ายหรือว่า
ผมส่วนมาก2 วัน
โอ้
จบใช้5 เม็ดใส่ปากเคี้ยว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 แล้วอมไว้สัก10 นาที
ขมไหมครับ
อมไว้ไม่ขมจืดชืดเลยทำจากกระดูกสัตว์ส่วนใหญ่แล้วก็พออมไว้10
อ๋อ
นาทีกลืนน้ำกลืนยาลงไปเลย
อืม
รับรองไม่เกิน3 วันคือยาเม็ดดำ
ยาเม็ดดำ แก้ลมวิงเวียนหน้ามืด นะแม่ เก็บไว้ให้แม่ แม่น่าจะชอบนะคือลุงเขาบอกว่าอันเนี้ยครับมันมี สรรพคุณแล้วก็ มีตัวยาบอกว่ามีผสมอะไรบ้างน่าสนใจแต่อันนี้ผมสนใจนี้ ยาหอมเทพจิต ลุงบอกว่าแก้ฟุ้งซ่านช่วงนี้อากาศร้อนผมว่าผมฟุ้งซ่านมากๆจ่ายเงินก่อนครับ คิดเงินครับ ขอบคุณครับ มาแล้ว ข้างในเป็นยังไง อ๋อนี่ลุงเขา จะใส่มาเป็นซองแบบนี้ครับ แล้วก็ ข้างในก็จะมี เป็น ใบกำกับยาเหมือนของยาแผนปัจจุบันเลยนี่เขาจะบอกวิธีทานครับเราต้องทานยังไง เขากิน5เม็ดแล้วเราลองกินน้อยๆเลยกันกินสัก2เม็ดกัน รสชาติมันก็จะมีความสมุนไพร เยอะอยู่ <laughs> แต่ทานไม่ยากถ้าเกิดเราทานเข้าไปกับน้ำ เหมือนทานยาปัจจุบันเลยครับ จากร้านเจ้ากรมเปิดนะครับตอนนี้ผมมาอยู่แถวๆสี่แยกคอกวัว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับบ้านยาหอมนะครับบ้านของหมอยา5แผ่นดิน
บ้านยาหอมแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบ้านหมอยา5แผ่นดินสร้างเสร็จในยุครัชกาลที่6ซึ่งเป็นโรงงานทำยาหอมมาตลอด5แผ่นดินเลยคุณทวดพี่ เป็นหมอยาคุณปู่พี่ก็เป็นหมอ แล้วก็ครอบครัวบุญยรัตเวชเนี่ยก็เป็นประกอบอาชีพทำยาหอมมาตลอดเลยแล้วก็บ้านหลังนี้เมื่อก่อนเป็นทั้งคลินิกด้วยแล้วก็เป็นทั้งโรงงานผลิตยาหอมสุคนธโอสถตรามาเมื่อก่อนนี่คึกคักมากสมัยเด็กๆผมก็มาช่วยคุณปู่คุณย่าทำยาหอมปิดทองปิดฉลากซึ่งหลังบ้านก็จะมีโรงโม่แล้วก็โรงพิมพ์ครบวงจรนี่คือเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าบ้านยาหอมอยากจะรื้อฟื้นมรดกของต้นตระกูล ผมมีวัตถุประสงค์หลักๆคืออยากจะต่อยอดมรดกของตระกูลบุญยรัตเวช ในฐานะที่ผมเป็นทายาทรุ่นที่5แล้วเราเติบโตมากับผู้ใหญ่ผมมาคลุกคลีกับคุณทวดกับคุณย่านะเป็นเด็กที่อยู่กับคนแก่ แล้วเรารู้สึกว่าภูมิปัญญาไทยดีอะ ทำไมเด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่ามันไม่ดีหรือมันเชยมันรู้สึกมันไม่เข้ากับวิถีชีวิตเขาผมคิดว่าไอ้ภูมิปัญญาไทยเนี่ยอย่างที่พูดตระกูลนี้เป็นหมอยา แล้วเราก็คลุกคลีมากับคุณปู่คุณย่าคุณทวดให้เราเข้าใจแก่นแท้ของยาไทยมันคืออะไรเราก็อยากเอามรดกของบรรพบุรุษเนี่ยมาต่อยอดให้เป็นแบรนด์แต่เป็นแบรนด์สำหรับคนปัจจุบัน เพราะเราเชื่อว่ามรดกไทยมีอะไรดีอีกเยอะแต่บางคนเนี่ยนอกจากรักษาไม่เป็นแล้วยังไม่รู้จักคุณค่ามันยังไม่รู้จักต่อยอดด้วย อันนี้คือยาหอมรุ่นที่ บรรพบุรุษผลิตซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะโรงงานยาหอมได้ปิดไปแล้วนะฮะสุคนธโอสถตราม้าเนี่ยคุณทวดพี่เกิดปีม้า นะครับคุณปู่พี่ก็เลยตั้งชื่อสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นยาหอมตราม้า แล้วก็ขายมาตลอด5แผ่นดินเลยพอสักพักหนึ่งเนี่ยพระราชบัญญัติว่าห้ามมีโรงงานในเกาะรัตนโกสินทร์คุณปู่พี่ก็เลยย้ายไปอยู่ดาวคะนองดังนั้นบ้านหลังนี้ก็เลยปิดตายมาตลอด20 ปีเลย
ครับ
แล้วตอนหลังอ่ะพี่ก็มารื้อฟื้นเราก็อยากทำยังไงให้แบรนด์ไทยเนี่ยมรดกภูมิปัญญาไทยในด้านการแพทย์แผนไทยยาไทยเนี่ยมันเท่มันทันสมัยแล้วก็มันโดนใจกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ใช่เฉพาะคนป่วยหรือคนแก่คนวัยรุ่นคนทั่วไปนี่ก็สามารถจะมาใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีที่นี้ได้
ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแกลเลอรี่เล็กๆนะครับเล่าที่มาที่ไปของบ้านยาหอมแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
และนี่ก็คือบรรพบุรุษของผมส่วนใหญ่จะเป็นคุณหมอหมดเลยนะครับอย่างรูปนี้คือตระกูลบุญยรัตเวชเนี่ยถ่ายที่หน้าบ้านยาหอมแห่งนี้นี่คือตัวพี่ครับ
ครับ อ๋ออันนี้คือรุ่นพี่ดนใจเลยใช่ไหม
นะฮะ รุ่นพี่ครับก็เติบโตมาแล้วตอนหลังเนี่ยพอโรงงานปิดคุณปู่พี่ก็เลยยก ภูมิปัญญาทั้งหมดให้กับอภัยภูเบศรกลายเป็นพิพิธภัณฑ์บุญยรัตเวชและก็เกี่ยวกับยาหอมอยู่ที่ชั้น2ของตึกอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรีเรียบร้อยแล้ว
ทำไมโรงงานถึงปิดเหรอครับ
เพราะว่าหนึ่งคือคุณปู่คุณอาพี่บอกว่าวัตถุดิบในยุคนี้หาได้ไม่เหมือนเดิมเชื่อไหมยาหอมขวดหนึ่งใช้วัตถุดิบ36ชนิด
อืม
ทุกวันนี้พี่ทำด้วยนะครับ
ครับ
ยาหอมสุคนธตรามาเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบ36ชนิดเหมือนกันแต่เราประยุกต์เนี่ย ห้องนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้องที่เหมือนห้องแลบ
ห้องแลบ
ของคุณหมอของคุณปู่คุณอาพี่นะครับเวลาเขาทดลองยาใหม่ๆ
อืม
ผสมสมุนไพรใหม่ๆเขาจะทดลองกันห้องนี้ปัจจุบันนี้พี่ก็เลยมาทำให้เป็นห้องนวดแผนไทยครับมี 4เตียงทำให้อารมณ์เหมือนวัดโพอย่างเงี้ยแต่ติดแอร์แล้วก็มีม่านกั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงของห้องนวดต่างๆเป็นที่รวมพลนะครับลูกประคบเนี่ยธรรมดาที่เรารู้จักภูมิปัญญาไทยก็คือเป็นลูกประคบ
ครับ อืม อืม ครับ
เวลากล้ามเนื้ออักเสบหรือปวดเมื่อย มากตรงไหนก็จะให้ลูกประคบแต่ลูกประคบของบ้านยาหอมเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเข้ากับวิถีชีวิตสมมติน้องก้องปวดใช่ไหมเราก็จะเอามาประคบตรงนี้
อ๋อมัน
มันก็จะได้ยาพอีดีแต่เราจะใส่ไมโครเวฟก่อนนะครับ
พอด ครับ
แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นธัญพืช แล้วก็จะมี essential oil ซึ่งส่งกลิ่นหอม
อ๋อ
แก้เครียดไปในตัวด้วยชั้น2นี่ก็ถือว่าเป็นแกลเลอรี่เล็กๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เน้นเรื่องการนวดแล้วก็ห้องสัมมนาแล้วก็มีประวัติของบ้านนี้ใช่ไหมครับพอชั้น2นี่ก็จะเป็นเหมือนวิถีชีวิตที่คนก็จะมารื่นรมได้ทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยอาหาร
ครับ ครับ
สูตรโบราณ
อืม
แล้วก็เป็นคาเฟ่
ครับ
นะแล้วก็เป็นช็อปขายของครับ
ครับ นอกจากพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยพ.ศ. 2552 ที่ผมบอกไปแล้ว ก็ยังมีพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพ.ศ. 2556 ที่ได้มีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วเพิ่มอีกหนึ่งฉบับครับ โดยมีการจัดตั้งสภาการแพทย์แผนไทยขึ้น เพื่อส่งเสริมการประกอบวิชาชีพ กำหนดและควบคุมมาตรฐานจริยธรรม สนับสนุน ส่งเสริม และพัฒนาวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย รวมทั้งมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมวิชาชีพการแพทย์แผนไทยอีกด้วยครับ
สมุนไพร ที่ใช้เป็นตัวประกอบของยา
อันนี้คือของจริงหมด
ใช่ของจริงหมดเลยฮะกฤษณาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการทำยาหอม
ครับ
ทำให้เกิดกลิ่นนะฮะเป็นไม้กฤษณา
อืม
ดอกบุญนาคนี่ก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการทำยาหอม
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็หายากมากแล้วบางอย่างก็ซื้อที่เพชรบุรีบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะแต่มันก็ต้องใช้สั่งจากอินเดียผสมกัน
อืม
ยาหอมผลิตใหม่นะครับจากสูตรของคุณปู่ผมก็เลยมาทำเป็นยาหอมสุคนธตรามาแล้วใช้วัตถุดิบที่เราหาได้นะครับซึ่งจะเห็นว่ากลิ่นมันก็ยังเป็นยาหอมที่กินได้แล้วก็หอมด้วยนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสนามหญ้าครับ
อืม อืม ครับ เป็นข้างนอกเหรอ
เป็นข้างนอกเลยแล้วก็ เขามาล้างขวดล้างไหกันตรงนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือตาน้ำ100 ปีนะครับยังอยู่ใต้ดินเมื่อก่อนนี้จะเป็นบ่อบาดาลแบบนี้ครับ
อ๋อ
เราก็ไม่อยากจะ ถมทิ้งเราเสียดายเพราะตาน้ำธรรมชาติยังอยู่มา100
ครับ
ปีเลยแล้วเราก็ใช้เครื่องดูดน้ำขึ้นมาก็กลายเป็นเหมือนน้ำพุอยู่กลางบ้าน
การได้คุยกับพี่ดลชัยวันนี้ ผมรู้สึกว่าเรื่องภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะอยู่เจนไหนก็ตาม แล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะมากๆเลยล่ะครับ
ยกตัวอย่างเช่นชายาหอมอันนี้
ครับ
เราอยากให้คนรุ่นใหม่อย่างน้องก้องเนี่ยดื่มได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกลัวว่ายาหอมเป็นยาคนแก่หรือผมไม่ได้ป่วยทำไมผมต้องกินยาหอม
ครับ ครับ
แล้วก็มาฟิวชั่นผสมกับชาใบเตยชามะตูมชาตะไคร้นึกออกไหม
อืม ครับ
แต่เราแฝงยาหอมเข้าไปเนี่ยมันก็มีประโยชน์แล้วก็กลิ่นรสก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะใช้ ปกติในชีวิตประจำวันเราได้สุดท้ายคือการจัดประสบการณ์นะเราจะออกแบบประสบการณ์ไงที่รากมรดกของเราไม่เสีย
อืม
แต่เราสามารถจะสร้างประสบการณ์ที่เล่าเรื่อง นะดีๆของความเป็นไทย
ครับ
ผ่านรูปรสกลิ่นเสียงผ่านการใช้ชีวิตที่นี่เพราะฉะนั้นการจะต่อยอดสิ่งดีของมรดกภูมิปัญญาไทยหรือของสิ่งดั้งเดิมเนี่ยเราต้องเข้าใจ ว่าเราเป็นใครก่อนเมื่อเราเข้าใจเป็นสิ่งที่เราเป็นเราจะรู้ว่าเราควรจะคิดแบบไหน เราควรจะทำยังไงและเราควรจะพูดแบบไหนผมเชื่อว่าสมุนไพรไทยและก็ภูมิปัญญาไทยอีกหลายอย่างเนี่ยข้อดีนะครับ คือมาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่เขากลั่นกรองมาแล้วเหมือนเขาไม่มั่วเขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็รู้จริงผมคิดว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาที่น่าจะเก็บรักษาแต่ตอนนี้ถ้าเราไม่เข้าใจแก่นของภูมิปัญญาไทยแล้วเรามาต่อยอดผิดๆอันนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
มันจะประโยชน์ที่ผู้ใหญ่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะเพี้ยนไปเลย นั้นเราต้องรู้ให้จริงถ้าเราจะมาประยุกต์ต้องประยุกต์ให้เป็นก็อยากให้เป็นจุดหมายปลายทางอันหนึ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจที่เราจะเล่ามรดกเกี่ยวกับเรื่องหมอยาไทยให้ชาวต่างชาติฟังด้วยภาษาที่ง่ายๆ
ครับ
และให้รู้สึกว่าเขา มีประโยชน์กับเขาเขาสามารถจะมาใช้ประสบการณ์แบบนี้ได้และจะ กลับไปเล่าให้คนอื่นฟังว่านี่คือ ความดีงามคุณค่าของไทยอันหนึ่ง นี่คือวัตถุประสงค์สองอย่าง
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ดลชัยนะครับที่ช่วยแนะนำเรื่องของ สมุนไพรไทยยาหอมแล้วก็ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะเบลนสิ่งที่มันเป็นไทยดั้งเดิมกับสิ่งที่มันนำเข้ามาอย่างเงี้ยให้มันเข้ากันแล้วมันมาถึงปัจจุบันได้ยังไงแล้วก็เป็นความรู้สึก ที่ดีมากๆเลยครับ